กินชีสไม่รู้ เพื่อนเพื่อนฉันที่โตแล้วอ่ะ
เออ
ตอนอยู่อเมริกาไปสกีด้วยกัน กินชีสวันละสองแผ่น ชีสสไลด์เนี่ย
ชีสสไลด์กินได้ไง
เออ
แล้วชีสสไลด์ก็ยังมีอีกหลายแบบนะมันไม่ได้มีแบบเดียวนะเธอรู้ป่ะ
ไม่หมายถึงเขากินเป็นรูทีนเลย
เปิดไฟกลางแล้วก็เทไข่ลงไปในกระทะเลยค่ะ อันนี้เป็นกระทะเทฟลอนนะคะ มันก็เลยไม่ติดกระทะ แต่จริงๆหม่าม้าลืมใส่นมสดค่ะ พอมันเริ่มจะขึ้นรูปแล้วก็ไม่ต้องไปคนมันแล้วนะคะ มันจะได้เป็นแผ่น สำหรับใส่แซนด์วิชได้ค่ะ แล้วก็กลับด้านค่ะ ให้สุกทั้งสองด้านนะคะ ต่อไปก็เอาเบคอนมาย่างให้สุกนะคะ ที่เราหั่นไว้จากถุงแล้วเราก็ ค่อยๆดึงออกมาเป็นทีละแผ่นเล็กๆให้สุกทั่วกันนะคะ เนี่ยนะคะมันก็จะเป็นส่วนเนื้อหน่อย ไม่ต้องเลือกที่มีมันมาก เบคอนมันเป็นหมู3ชั้นเอาไปลมควันนะคะ ทีนี้เวลาเราเลือกซื้อเราสามารถดูได้ว่าเราต้องการมันมากมันน้อย ปกติที่เราซื้อประจำเนี่ยของฟู้ดแลนด์ แต่ว่ายี่ห้ออื่นก็เลือกได้เหมือนกันนะคะ เราก็มาดูที่ถุงว่าตรงนี้มันมากหรือมันน้อย ปกติเราก็จะเลือกประมาณเนี้ยให้มันมีเนื้อเยอะหน่อย จะได้ไม่ต้องทานน้ำมันมาก อันนี้เราใส่กระทะ เราไม่ได้ใส่เนยหรือน้ำมันเลยนะคะ แล้วเราก็ เปิดไฟอ่อน รอให้มันสุกนิดนึง แต่ว่าไม่ได้ต้องถึงกับกรอบนะคะ เพราะว่า ส่วนที่มันน้อยแบบนี้มันจะกรอบยากกว่า แล้วเวลาเอาไปใส่แซนด์วิชเวลากัดมันก็จะขาดง่ายดีสะดวกกว่าด้วยค่ะ อันนี้เป็นขนมปังที่เมื่อวานเรา เอามาถ่ายแล้วเราไปแช่ตู้เย็นแล้วนะ มันจะหั่นง่ายนิดนึง อันนี้ลาย ม้าลายหรือยีราฟไม่รู้เรียกไม่ถูก หั่นเลยค่ะ มีดเราเป็นมีดธรรมดานะคะ ซื้อร้านเบเกอรี่ทั่วไปไม่ได้มีราคาแพงอะไร แต่ไว้หั่นขนมปัง เทคนิคการหั่นขนมปังคือ ถ้าเกิดหั่นตอนที่ขนมปังเย็นหน่อย มันจะไม่เละ แต่ถ้าหั่นตอนที่มันเพิ่งสุกหรือมันนิ่มเนี่ย มันจะยุบลงไปเลย เราใช้2แผ่นพอ ที่เหลือเราก็เก็บ มาใส่จานรอ เห็นไหมมาม่าก็ไม่ได้หั่นสวยเนี่ยหั่นบางๆเบียวๆเนี่ยอีกด้านหนึ่งก็หนา เราไม่ได้มีเครื่องหั่นขนมปังเหมือนร้านนะ หั่นได้เท่าไหนก็เอาเท่านั้นไม่เป็นไรค่ะ ต่อไปลายนี้ นี่ดูเมื่อวานหั่นมาดูเอียงขนาดนี้ แล้วก็หั่นตามไปไม่เป็นไร ส่วนที่มันเบี้ยวๆเราก็เดี๋ยวเก็บไปทานเล่น ทำเป็นขนมหวานหรืออะไรก็ได้นะ แต่ว่า แซนด์วิชถ้าเกิดหั่นได้เรียบกว่าก็จะดี เพราะว่ามันต้องเข้าไปใส่ไส้อะไรอีกนะคะ ไหนดูความเรียบกว่าของมาม่า ไม่เรียบนะ ก็ยังมีความเบี้ยวๆนิดนึงนะ แต่ก็โอเคอยู่นะ หั่นลายต่อไปนะคะ นี่ลายอะไร ยุบไปนิดนึงเนี่ย ยุบอย่างเงี้ย เพราะว่าเมื่อวานหนูทีเขาหั่นแบบแรงแล้วขนมปังมันมามันใหม่ๆเลยอะ มันจะแบบ นิ่มนิดนึงมันเลยยุบ แต่ไม่เป็นไร โอเค เรียบร้อยนะคะสำหรับการหั่นขนมปัง แล้วก็มาใส่จาน อันเก็บไว้ในนี้ก่อน มาใส่จาน มีกี่ลายไหนดูสิ มีหลายลายน่ากินเนาะ
We got giraffe, chocolate, zebra, something, and leopard purple.
ประกอบต่อไปเป็นชีสนะคะ ในตู้เย็นเรามี ชีสนี้ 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 นี่ แต่วันนี้เราเอาที่มันเหลือๆใช้ให้มันหมดๆไปก่อนนะคะ ใช้มอสซาเรลล่าได้ จริงๆมันควรเอาไปปิ้งมันจะได้เยิ้มๆเนาะเหมือนพิซซ่า แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ That's okay อ้าวสรุปคุณลูกสาวเพิ่งตื่นเดินลงมาบอกจะเอาแซนด์วิชชีส แต่ใช้แซนด์วิชชีสก็ได้ไม่เป็นไร เรากินแป๊บเดียวก็หมดเหมือนกัน จริงๆถ้าแกะอันไหนก่อนก็กินได้เหมือนกันนะ มันจะได้ไม่ต้องเป็นของค้างเหลือในตู้เย็นเนี่ย เราจะทำทั้งหมด3ชิ้นใช่ไหมเราก็หยิบมา3อันเลยค่ะ 1 2 3 1 2 3 แบบนี้นะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ เลือกตามความชอบเลย ส่วนประกอบถัดไปนะคะ เราควรจะมีผัก ผักนี่นะคะ แบบนี้ จริงๆซื้อเป็นต้นเลย มันก็จะประหยัดกว่าค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เรามีผักอื่นแล้ว เราก็เลยบอกให้ป๊าป๊าช่วยแวะฟู้ดแลนด์ แล้วก็ซื้อมา มันเป็นเหมือนยี่ห้อใหม่นะ มาม่าไม่เคยเห็นเหมือนกัน เนี่ย เท่าไหร่กี่กรัม ปริมาณเท่านี้นะ 29 บาท นี่ไว้กินกับแฮมเบอร์เกอร์ได้ มาม่า บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เอาไว้กินเล่นแหละ แบบให้จบเป็นมื้อ น้ำพริกแซนด์วิชอะไรอย่างเงี้ย เราก็ซื้อแค่นี้พอ เราจะได้ใช้หมดเป็นวันไปนะคะ คราวนี้อุปกรณ์เราครบนะคะ เรามาประกอบร่างกัน เราจะมาทวนอีกทีว่ามีอะไรบ้าง มีขนมปังนะคะ เป็นแบบไหนก็ได้ แต่วันนี้เราได้ลายซาฟารีมา นี่น่ารักเนาะ เช้านี้จะทำแซนด์วิชเบคอน ก็ต้องมีเบคอนที่สุกแล้วเนาะ แล้วก็มีไข่ ถ้าเหมือนออมเล็ตค่ะ จริงๆเมื่อเช้าต้องใส่นมด้วย แต่ลืมใส่นมมันเลยแบบแข็งนิดนึง แต่ว่าได้ใส่เนยลงไปแล้ว หอมมากค่ะ อยากให้ได้กิน ชีสแผ่นอะไรก็ได้ วันนี้ใช้แซนด์วิชชีส แล้วก็ผักค่ะ ผัก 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 ผักสลัดพวกนี้จริงๆมันเป็น ready to eat นะคะ แต่ว่ามาม่าก่อนใช้ก็เอาไปล้างอีกทีนึง แช่เบกกิ้งโซดาหรือว่าน้ำเกลือก็ได้ ล้างแป๊บนึงแล้วก็อาจจะมันอาจจะมีหลุดผักที่ช้ำไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าดูสภาพแล้วโอเคเลยนะ นี่ดู มองเห็นไหม ใช้ได้นะ แต่มาม่าไปแช่น้ำก่อนค่ะ อันนี้แช่น้ำสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วนะ ไม่เยอะนะนิดเดียวเอง แต่ว่าพอค่ะสำหรับ3คน เช็ดเขียงให้แห้งนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะประกอบร่างขนมปังละ ทำลายนี้ก่อนนะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เบคอนไปเลย เบคอนไปเลย 2แผ่นไปเลย เสร็จแล้วเราก็ใส่ไข่ค่ะ ไข่เราก็ตัดไว้เป็นชิ้นๆ ไม่ต้องพอดีเป๊ะๆมากนะ แค่ให้มันมีส่วนประกอบ ในแซนด์วิชให้มันครบสารอาหารตอนเช้าอ่ะเนาะ เสร็จแล้ว ตามด้วยชีสแผ่นค่ะ ชีสแผ่น แล้วหม่าม้าจะใส่พริกไทย กับ seasoning สำหรับพวกอาหารอิตาเลียนแบบสำเร็จรูปแบบนี้ง่ายๆนะ หมุนๆลงไปนิดนึง กลิ่นมันก็จะดีมากอะ่ะ ไม่ต้องเยอะนะ เพราะว่าบางทีลูกบอกว่ามันเผ็ด ใส่ลงไป แล้วเราก็ใส่ผักได้เลยค่ะ วางเรียงตามชอบใจ จริงๆเอามากินเป็นสลัดข้างๆก็ได้นะ แต่ว่าวันนี้เราอยากทำให้มันสวยๆหน่อย แล้วเรามาใส่ข้างๆทีหลังได้ โอเค จะทำเป็นแซนด์วิชเปิดหน้าก็ได้นะ เราก็เอาอย่างนี้แล้วเราก็เข้าไปอุ่นเลย มันก็จะเยิ้มน่ากินมาก เอาเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็เอาฝาขนมปังอีกด้านหนึ่ง ปิดลงไปเลย ผิดด้าน ผิดด้าน ขนมปังมันจะมีด้านที่เท่ากันอยู่นะ ถ้ามันออกมาจากโลฟเดียวกัน โอเค ดึนเป็นไง น่ากินไหมคะ เดี๋ยวเราเอาไม้ปักนิดนึงแล้วเราค่อยหั่นเนาะ ก็เอาไม้จิ้มแบบนี้หรือจะเป็นไม้จิ้มฟันก็ได้ยึดมันไว้ก่อน เวลาหั่นมันจะได้ไม่กระจายตัวกัน แยกล่าง ให้มัน แล้วเราค่อยหั่นนะคะ นี่อย่างนี้เลยนะคะ เราก็หั่นเลยนะ หั่นตามอัธยาศัยเลยค่ะ ไม่ต้องสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไร หั่นตามที่เราชอบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย มาดูสิ แวบ น่ากินไหมคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำให้ครบ3อันเลยนะคะเสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ แซนด์วิชซาฟารีสำหรับเช้านี้ของทุกๆคน Enjoy your breakfast ค่ะ
Don't forget, nutritious is the key for your breakfast. And don't forget to subscribe, like, and share. Bye!